สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาเจอกับจ๊ะจ๋านะคะ กับช่อง J CAR D ซึ่งน้องจ๊ะจ๋าจะมีรถหลายรุ่นนะคะ หลายแบบทั้งกระบะ Fortuner นะคะ มารีวิวให้ FC ได้ชม แต่วันนี้นะคะก็เอารถ7ที่นั่งสำหรับคนรักครอบครัวและกำลังตามหารถมือ 2 สภาพดีๆ ไมล์น้อยๆวันนี้จ๊ะจ๋ามาให้แล้วนะคะกับ Toyota Fortunner 2.4 ตัว V ขับ 2 คันนี้ได้ปี 2018 กันเลยทีเดียวค่ะ FC ไมล์ใช้ไปเพียง 57,000 กิโลเมตรนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมก็เปลี่ยนเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ แบบพาโดมาด้วยนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ แล้วก็ความสวยโดดเด่นความดุดันของชุดแต่งเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะ ไมล์57,000เท่านั้นนะคะ กับราคา 949,000 บาท คันนี้ลูกค้าฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 18,082 บาทนะคะ 72 งวด อันนี้คือฟรีดาวน์เลยนะ อ่ะมาดูความสวยความเดิมค่ะ ในส่วนของโคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟ LED นะคะ bi-beam นะ แล้วก็เป็นของแท้คมแท้คมเดิมนะคะ และเจ้าของเดิมเขาก็ติดในส่วนของกระจังหน้าหรือว่าสเกิร์ตด้านหน้านะคะ กับกระจังหน้าแบบเท่ๆนะคะ เหมือนพาโดหรือว่าหนังในหนังเรื่องแมดแบนนะคะ แบบนี้นะคะ สวยๆเลย แล้วก็ ทะเบียนนะคะ 5 ขอไข่นเนน3112 นะคะ คันนี้นะคะจะได้ดิสหน้าดำหลังแล้วนะคะ FC อ่ะไม่ใช่ดิสหน้าดำหลัง ดิสสี่ล้อ จะได้ดิสสี่ล้อแล้วนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลย หายห่วงเราคัดเกรด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็เหลี่ยมสวยสันคมๆนะคะ เดิมๆ ใครอยากได้นะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนสบายๆนะคะ ตัวรถสวยๆนะ FC นะคะ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ ได้ดิสสี่ล้อแล้วนะคะ ก็คือได้ในส่วนของมิชลินนะคะ ยางมิชลินเนี่ยได้ยางปีใหม่มากเลยนะคะ FC ยางปี 2023 นะคะ คันนี้เปลี่ยนยางให้แล้วนะคะ แล้วก็แม็กเนี่ยสภาพสวยๆใหม่ๆเลย ใต้ซุ้มล้อใต้แคสซีสภาพเดิมนะคะ สวยเนียนกริบนะคะ บันไดทางขึ้นไม่มีรอยแตกรอยหัก แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็น LED นะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าได้นะคะ โดยบอดี้รอบคันแล้วนะคะ ตัวรถเนี่ย ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ยาวๆนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ใครจะเอารถ7ที่นั่งผ่อนสบายๆ สภาพรถสวยน้องเกรด A แบบนี้ไปใช้งานนะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ FC นะคะ เท่ด้วยนะ ขับแล้วดูมีพลังแน่นอนค่ะ FC นะคะ มาดูรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ นี่คือล้อด้านหลังนะคะโฉมนี้เนี่ยมันเป็น 18 ปลายเป็นปี 18 แล้วเนาะ ตัวดิสสี่ล้อเนี่ยจะได้ในส่วนของปี 17 ปลายปีนะคะเป็นต้นมาเลยนะคะเป็นต้นไปนะคะ ตรงนี้ก็ได้ดิสสี่ล้อแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเนาะ เนี่ยล้อสี่ล้อสภาพสวยๆเลย FC แล้วก็โฉมเนี้ยคันนี้นะคะ ปกติแล้วเขาจะโชว์แคสซีนะ แต่เจ้าของเดิมเขาก็ติดตั้งเพิ่มในส่วนของพลาสติกกันโคลนมานะคะ ก็ไม่ได้โชว์แคสซีนั่นเอง สวยๆเลยแล้วก็จุดโดดเด่นนะคะคันนี้ รู้สึกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะคะเขาจะติดตั้งในส่วนของกระบอกโช้คเพิ่มนะคะให้ความนุ่มนะคะของตัวรถเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะก้มให้ดู แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะสังเกตเลยนะคะด้วยชุดแต่งที่สเกิร์ตรอบคันเจ้าของเดิมเขาติดตั้งขึ้นมาเนี่ย ทำให้รถคันนี้ดูดุดันแล้วดูเท่นะคะดูเหมือน บึกบึนมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ชอบนะก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ FC นะมันเป็นชุดแต่งเพิ่มนะคะ FC แต่ถ้าเป็นตัวปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีแค่ประมาณเท่านี้นะคะลงมา จะไม่มีในส่วนของตัวกันชนที่เป็นสี two-tone นะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งเพิ่มมานะคะ นี่แล้วก็เซ็นเซอร์ปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเป็นของ standard โรงงานถ้าเป็นของ Fortuner เนี่ยเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ให้เขาจะมีแต่กล้องถอยนะคะแต่อันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้ครบเซตเลยนะคะแล้วก็กรอบไฟท้ายด้วยก็เช่นกันนะกรอบไฟท้ายเนี่ยก็ใส่มาให้ นะคะแค่ชุดกรอบนะ ชุดกรอบไฟท้ายเนี่ยก็หลายตังค์นะ FC นะคะเพราะว่าถ้าเป็นของชุดแต่งของรถ Fortuner รถขนาดคล้ายๆแนว Luxury เนี่ยนะคะก็ถือว่าแพงพอสมควรนะคะก็ไม่ใช่ราคาถูกๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ดูจากวัสดุอุปกรณ์แล้วนะคะก็เนี่ยเพิ่มเติมมานะคะเป็นแบบไม่ก้องแกงนะ FC ลูกค้ามาดูรถตัวจริงกับจ้าจ๋าได้เลยนะคะตรงนี้เพราะว่าบางทีจ้าจ๋าอาจจะสื่อสารอาจจะลูกค้าจะไม่เข้าใจแนะนำให้มาดูรถตัวจริงกับจ้าจ๋าก่อนได้เลยนะคะแต่ว่าถ้ามาเห็นสภาพรถแล้วนะคะตรงปกแน่นอนนะคะตรงนี้นะคะจ้าจ๋ารีวิวตามความเป็นจริงแล้วก็เห็นไปพร้อมๆกันกับ FC แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะ นี่ด้านล่าง ใหม่มากค่ะ FC สภาพด้านล่างด้วยความที่ไมล์วิ่ง 57,000 เนาะ สภาพด้านล่างสอดคล้องนะ สอดคล้องกับตัวเลขไมล์นะคะตรงนี้นะไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขาได้ติดตั้งในส่วนของ กันโคลงมาด้วยหรือเปล่านะ ใช่นะคะได้ติดตั้งในส่วนของกระบอกโช้คเพิ่มในความนุ่มขึ้นมาด้วยนะคะ นะตรงนี้นิดนึง นะ FC เข้ามาดูตัวจริงได้เลย มาดูในส่วนของ ประตูด้านหลังเป็นแบบเปิดไฟฟ้ากดค้าง3วิ นะคะ ตัว 2.4V นะคะจะเป็นเบาะสีน้ำตาล นะคะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลถ้าเป็นตัว 2.8 Sigma 4 จะเป็นตัวเบาะสีส้ม นะคะสภาพเดิมสวยค่ะ FC นะคะได้ถาดรองมาแล้วมูลค่าก็599เลยนะเจ้าของเดิมก็ใส่ให้แล้วเบาะแบบแฟนสภาพเบาะไม่ช้ำนะคะ ห้องผู้โดยสารโล่งกว้างนะคะ สวยนะคะจ้าจ๋ารีวิวให้ดูความเนียนความสวยแล้วกันเนาะเพราะว่า ตัวสเปคนะคะของ รถ Fortuner เนี่ยนะคะลูกค้าก็พอทราบคร่าวๆแล้วนะคะจ้าจ๋าจะให้ดูรายละเอียดตัวน็อตแล้วก็ความเดิม เรามาดูจุดสำคัญนะคะกับฝาท้ายนะก็คือน็อตทุกตัวไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดนะเพราะเก็บสายไฟรายละเอียดต่างๆนะคะลูกค้าสามารถมาตรวจสอบได้เลยรถพร้อมใช้งานค่ะ FC นะคะรถพร้อมใช้งานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษีพรบที่ลูกค้านะคะต้องไปใช้งานต่อก็คือปีแรกเนี่ยนะคะทางเราดูแลให้ลูกค้าไม่ต้องใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือว่าในส่วนของ น้ำมันเครื่องแบบนี้เนาะเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะคือฟังก์ชันของเจ้าตัว Fortuner เนี่ยนะคะลูกค้าคนที่สนใจหรือว่าคนที่มองไว้อยู่แล้วเนาะก็จะทราบสเปคนะคะคร่าวๆแต่ทีนี้ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะให้ นะคะทางน้องเซลล์นะคะหรือว่าน้องจ้าจ๋าเนี่ยรีวิวในส่วนของ body เนาะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะเวลาซื้อรถมือสองนะคะต้องใส่ใจนะคะเป็นพิเศษในการเลือกรถแล้วก็คัดรถนะคะใน ซื้อรถมือสองในการซื้อรถมือสองนะคะนี่สำคัญนะคะแต่จ้าจ๋าก็ยินดีนะคะที่จะนำเสนอแล้วก็ present ให้ลูกค้าได้ใช้งานแล้วก็ได้สิ่งที่ดีนะคะไปใช้งานต่อในระยะยาวนะคะตัวรถสวยจริงค่ะ FC นะคะลูกค้านะคะรถอยู่บริษัทเพชรยนต์นะถนนเสรีไทยซอย68ตัวแกะเป็นข้างนะคะลูกค้าดูได้เลยความสวยเนาะ เนียนนะสวยนะเนี่ยชิดสนิทกันค่ะ FC นะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะเรื่องรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะทางเราคัดให้แล้วนะคะเราจะไม่เอารถเกรดอื่นเข้ามานอกจากรถเกรด A ป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะอ่ะก่อนเข้าไปดูภายในเดี๋ยวดูในส่วนของ ฟิล์มนะ ถ้าเป็นฟิล์มนะคะที่ดูแล้วนะคะเป็นยี่ห้อลามิน่าอย่างดีเลยนะคะนี่ยี่ห้อลามิน่าอย่างดีเลยนะคะส่วนใหญ่เลย Fortuner เนี่ยเขาจะติดในส่วนของถ้าไม่หน้าไม่ข้าง40ก็รอบคัน6แล้วหลัง60หรือจะ60รอบคันเลยนะคะแต่คันนี้รู้สึกว่าจะ60รอบคันนะคะฟิล์มเนี่ยดูจากสภาพแล้วเพิ่งจะเปลี่ยนมาเพราะว่ายังใหม่ๆเงาๆอยู่เลยนะสวยๆค่ะ FC กันสาดก็ติดให้แล้วครบคือลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเองเพิ่มเติมที่เปิด Smart Entry 2ฝั่งค่ะ มาดูภายในนะคะสอดคล้องกับเลขไมล์ค่ะ ภายในสวยมากนะ ภายในสวยค่ะ FC เพราะอะไรเพราะว่าใช้งานน้อยสภาพรถก็ช้ำน้อย ราคาดี ราคาดีมากคันนี้นะคะรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะโทรจองล็อกรถได้เลยนะ แผงประตูสวยใหม่ค่ะนะ ไม่มีช้ำไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีหักแน่นอน คานเสา A เดิมนะคะจะซื้อรถราคาเกือบล้านนะคะ FC ก็ต้องเลือกบริษัทที่น่าเชื่อถือและเขามีวารันตีให้นะคะ FC เนาะ คอนโซลด้านหน้าตรงกลางนะคะหรือแผงประตูต่างๆนะคะสภาพเดิมสภาพสวยกริบนี่นะ ถุง คู่มือการใช้งานครบนะคะถุงเครื่องมือแม่แรงมีครบเหมือนเดิม เบาะเนี่ยจะให้ปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะเป็นเบาะสีน้ำตาลสภาพเบาะก็ไม่ช้ำนะเอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ FC บางคนนะคะอาจจะมีรถอยู่แล้ว1คันเป็นรถกระบะนะคะแล้วอยากได้รถ7ที่นั่งไว้ใช้งานหรืออยากจะเอามาเปลี่ยนมาเทิร์นนะน้องจ๊ะจ๋ายินดีแนะนำนะคะเพราะว่า ตัว Fortunner 2.4 เนี่ยนะคะเดินทางไกลสะดวกสบายแล้วก็ถามว่าการสิ้นเปลืองหรืออัตราการประหยัดน้ำมันนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะบอกเลยว่า เดินทางต่างจังหวัดนะคะไปกลับ800กิโลเมตรก็ 2,000 เหลือนะคะประมาณ1ขีดนะคะถ้ากลับกรุงเทพนะอันนี้คือจ๊ะจ๋าใช้อยู่นะคะก็เลยคำนวณระยะการใช้งานนะคะได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะก็คือ headroom เนี่ยก็สะอาดสะอ้านนะคะในส่วนของตัว แอร์นะคะด้านหลังก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะเราจะเปิดโหมดออโต้โหมดพัดลมนะคะเพราะว่าแอร์เนี่ยจะมีทั้ง2นะคะ ที่นะคะ2จุดเลยก็คือล็อกกลางแล้วก็ล็อกเบาะด้านท้ายนะคะส่วนตัวเบาะนั้นนะคะใช้งานง่ายค่ะนะคะไม่ซับซ้อนนะคะพับลงนะคะเรามีลูกเล็กเนาะเราอยากให้ขึ้นไปนั่งแล้วก็เบาะด้านหลังลงนะคะหรือจะพับขึ้นเก็บสัมภาระก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะแต่ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะพับเบาะขึ้นลักษณะแบบนี้ นะคะนี่ขึ้นง่ายสะดวกสบายอันนี้คือจ๊ะจ๋าเปิดให้ดูนะคะให้ดูว่ารถเนี่ยมันสวยเนาะ ก็เปิดให้ดูเลยตรงพรมเนี่ยลูกค้าจะเห็นเลยว่าไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยอะไรเกาะให้ลูกค้ากังวลใจเพราะว่ารถของเราเนี่ยเราค่อนข้างจะคัดเกรดเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเราซีเรียสเรื่องคุณภาพรถจริงๆนะคะถ้าคุณภาพไม่ดีไม่สวยเนี่ยนะคะทางบอสของเราเนี่ยค่อนข้างซีเรียสมากเลยนะ ต้อง รับรถเข้ามาเนี่ยลูกค้าที่ได้ไปนะคะต้องได้ความคุ้มค่าแล้วก็เอาไปใช้งานต่อแบบว่ายาวๆไม่ต้องกังวลว่าจะมาเรื่องทรงเรื่องซ่อมต่อด้านหลังทีหลังหรือว่ายังไงอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูแบบรอบคันเลยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดในส่วนของประตูฝั่งด้าน คนขับแล้วก็ฝั่งพวงมาลัยเนาะฝั่งด้านหลังคนขับก็เดี๋ยวจ๊ะจ๋าเปิดให้ดู นะคะเผื่อใครมาเห็นรถแล้วก็ชอบนะคะซื้อรถราคาเกือบล้านนะคะมีอยู่นะคะเคสลูกค้าของจ๊ะจ๋าเคสหนึ่งนะ ดูรีวิว YouTube นะคะโอนเงินมาเลยซื้อรถราคา1 ล้านบาท ไม่เห็นรถตัวจริงให้เอารถไปส่งได้เลยนะคะที่บ้านอันนี้เรื่องจริงนะคะจ๊ะจ๋าขายรถมาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเจอนะคะลูกค้าเนี่ยไว้ใจบริษัทเพชรยนต์มากนะคะ ซื้อรถราคา1,100,000นะคะ1,100,000นะคะลูกค้าไม่มาดูรถตัวจริงเลยอันนี้สุดยอดวารันตีจริงๆนะคะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเรากันต่อส่วนตรงกลางนะคะตรงที่พักแขนนะคะของตัว Fortuner เนี่ยเขาถามว่าไม่มีที่รองแก้วให้เหรอจ๊ะจ๋าบอกว่ามีนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นลักษณะนี้ จะดันออกมานะคะแล้วก็ดันเข้า นะคะแล้วก็เบาะที่ถามว่าปรับได้ไหมปรับเอนระดับได้ไหมปรับได้นะคะปรับได้ตามสรีระของคนนั่งเลยนะคะจะเอน 45 องศาหรือ60 องศานะคะขึ้นอยู่ความต้องการเลยแล้วก็ด้านหลังนะคะตรงนี้นะคะก็คือมีที่ชาร์จไฟบ้านให้ด้วยนะคะที่ชาร์จไฟบ้านนะคะสามารถเสียบนะคะชาร์จแบตนะคะของ โน้ตบุ๊ก แบตพัดลมเสียบปลั๊กไฟบ้านเนี่ยได้เลยนะขนาด100 วัตต์นะคะ100 วัตต์เลย นี่ มีที่ชาร์จ USB ให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็สามารถใช้งานต่อยาวๆนะคะ นี่เรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะเพราะว่าถ้า FC ไม่เชื่อเรื่องเลขไมล์นะ ไมล์นี้คือไมล์แท้นะคะคือ ไมล์มาเท่าไหร่คือเราตั้งขายเท่านั้นนะ FC ไมล์อยู่ที่ 57,308 กิโลเมตร ไมล์แท้ไม่เดิมค่ะแล้วก็ตัว พวงมาลัยก็มีในส่วนของ Paddle Shift นะคะหรือว่าโหมดขับแบบ manual นะเผื่อลูกค้าต้องการความเร็วนะคะอยากเปลี่ยน feel อารมณ์ขับจากออโต้มาเป็นแบบ manual ก็ขึ้นอยู่ความต้องการลูกค้าขึ้นอยู่กับความชอบ ส่วน คอนโซลตรงกลางได้อะไรบ้างก็คือได้ในส่วนของกล้องถอยค่ะถามว่ากล้องถอยชัดไหมชัดนะ กล้องถอยชัดนะ FC นะอันนี้ที่มันร้องเตือนเพราะอะไรจ้าจ๋าเปิดประตูไว้อยู่นะคะระบบ safety ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมค่ะ FC ไม่ต้องกลัว ระบบแอร์เป็นออโต้นะปรับระดับได้ อันนี้คือเย็นๆนะคะอากาศร้อนก็มี SD card ด้วยนะคะโหมดนำทางนะคะหรือน้องสิริของเรานั่นเองนะอ่ะเราดูความสวยความเดิมแล้วเนาะสเปคฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนใช้งานง่ายก็ปุ่ม push start นะคะขอความใหม่ให้ดูความใหม่เลยแล้วกันนะคะคานเสา A ประตูทั้ง4บานเนี่ยนะคะลูกค้ามาดูได้เลยนะคะแผงประตูสวยสดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มพับกระจกไฟฟ้าออโต้เนี่ยเขาให้ทั้ง4บานเลยนะคะ FC นะคะคือเอาตรงเลยว่าขับทางไกลเนี่ยไม่เมื่อยแน่นอนนะคะเหมาะเลยกับคนที่รักครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนทางครอบครัวนะอ่ะตอนนี้จะจ่าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะแล้วก็จะพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ไมล์ 57,000 ราคา 949,000 เอาไปใช้งานเลยค่ะ FC นะ สุดคุ้มเลยนะคะผ่อนแค่ 18,000 บาทแล้วก็ไม่ต้องดาวนะคะผ่อนแค่ 6 ปีเท่านั้นนะคะสบายๆเลยลูกค้ารายได้อยู่ที่ประมาณสัก 33,000 บาทต่อเดือนเนี่ยเช่าซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำหรือว่ารายได้เป็น 1.5 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถ Fortuner ง่ายๆเลยแล้วยิ่งถ้าลูกค้าเครดิตดีนะ ขอดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ FC อ่ะเรามาชมเครื่องยนต์ใหม่ๆกริบๆกันดีกว่าเนาะ มาชมเครื่องยนต์ค่ะ FC นะ มาชมเครื่องยนต์นะคะของ 2.4 ตัว V นะ อันนี้คือไมล์ 57,000 ซึ่ง ตัวดีเซลนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันนะคะมากๆเลยนะ เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ คานด้านหน้านะคะคานด้านหน้าเนี่ยเดิมทั้งเส้นเดิมทั้งลำนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ FC นะ ทั้งคานเลย นะคะ ตรงนี้ น็อตโคมไฟ น็อตโคมไฟไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ รวมไปถึงแผ่นเพจนะคะ ที่เป็นสำคัญรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงนะคะ ทุกอันนี้นะคะรถทุกคันของเรานะคะ จะมี story นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คระยะได้เลย ในส่วนของความเดิมของรถนะคะ ลูกค้า warranty ได้เนาะนะคะ สังเกตจากรอยเครื่องยนต์นะคะ จะไม่มีการยกเครื่องใหม่ แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ จะไม่มีเสียงผิดปกติของเครื่อง ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ ที่ใช้อยู่ก็อยู่ที่ประมาณ 13-12 กิโลลิตรนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเปิดโหมดนะคะ แบบไหนวิ่งเนาะมันจะมีทั้งโหมด Eco Mode Power Mode นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเปิดโหมด manual ขับนะคะ นี่ก็สามารถทำได้นะ อันนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เดินทางไกลสะดวกสบายแน่นอนค่ะนะคะวิสัยทัศน์การมองเห็นนะคะ ชัดเจนนะคะ ไม่เมื่อยด้วยนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ FC ใครสนใจนะคะ ใครที่ตามหารถ7ที่นั่งหรือว่ารถครอบครัวนะคะอเนกประสงค์นะ ก็โทรติดต่อกับน้องจ้าจ๋าเข้ามาได้ที่เบอร์ 063-423-5361 นะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้หรือใครจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์อยากจะดาวน์นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้น้องจ้าจ๋าในช่อง J CAR D ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ